วันนี้เรามาจัดชุดคู่นะครับที่พี่ช่างหรือคุณลูกค้าถามหากันเยอะมากเลยนะครับตู้เชื่อมพร้อมเครื่องเจียร์ไร้สาย เราเริ่มจากตู้เชื่อมก่อนตัวนี้ของ STR นะครับเป็นรุ่น 2 ระบบเชื่อม MIG เชื่อมธูปได้แบบไม่ต้องใช้แก๊สแล้วความพิเศษของตัวนี้นะพี่มอเตอร์เนี่ยในการเชื่อม MIG เขาสามารถหมุนได้ทั้งรอบเร็วและรอบช้านะครับ 0.8 คือมอเตอร์หมุนรอบเร็วนะฮะ กดมาอีกที 1.0 มอเตอร์หมุนรอบช้า กดอีกที MMA เป็นรูปธูปก็เชื่อมธูปได้นะครับ2ระบบในตัวเลย แล้วตู้เชื่อมตัวนี้ก็มีของแถมการใช้งานให้พร้อมเลยนะครับพร้อมใช้งาน สายเชื่อมธูปสายดินมีให้พร้อม สาย MIG ก็มีให้นะครับเชื่อม MIG เราให้ตัวยาว 4 เมตรเลย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีหน้ากากแปรงเคาะและลวดฟลักคอมีให้ครบเลยครับ ต่อไปมาดูที่เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับ STR ตัวนี้นะครับเครื่องแรงมากเลยครับ เสียงผ่อนนิ่มเลยนะฮะจะเอาไปตัดขัดเซาะเจียร์ใช้ได้หมดเลยมาพร้อมกับ3 speed เลย เครื่องเจียร์ STR ของเราตัวนี้ในชุดก็จะมีแบตให้2ก้อนนะพี่แท่นชาร์จอุปกรณ์การใช้งานมีพร้อมเลยนะครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาไม่แพงนะครับและถ้าสั่งซื้อสามารถเช็คสินค้าก่อนชำระเงินก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานทั้งคู่เลยครับ รอยเชื่อมออกมาสวยเลยนะครับไฟตัวนี้ เดี๋ยวมาต่อกับระบบที่2นะครับของการเชื่อมธูปวิธีการเชื่อมนะพี่ไปที่หน้าตู้เนี่ยกดปุ่มเปลี่ยนปรับระบบนะครับให้เป็นรูปธูปเนี่ยก็เชื่อมได้เลยครับผม ทดสอบเชื่อมเหล็กหนานะพี่กับลวด4 มิลเลย ไฟมาแรงไม่มีสะดุดเลยนะครับ สุดขอบเลยครับผม รอยเชื่อมออกมาสวยเลยครับต้องตัดเหล็กกาวาไนท์ดูนะครับผมอย่างที่บอกความพิเศษของตัวเนี้ยมอเตอร์เขารอบจัดมากแค่เกร็งแขนไว้นะฮะเดี๋ยวมันดูดเข้าไปเอง อีกอันหนึ่งนะครับ เสียงผ่อนก็นิ่มเลยนะพี่ ออกแรงกดนะครับผมเนี่ยแผลเรียบเลยนะครับรอบเขาจัด รอบเขาจัดมากเลยนะพี่แค่เกร็งแขนไว้เนี่ยมันสามารถตัดเหล็กได้เลยนะครับผม และใบก็ใช้ของ STR นะครับใบตัวนี้ก็คมมากเลย เครื่องแรงเสียงนิ่มมากเลยนะพี่ น่าลองไปใช้พี่ราคาก็ไม่แพงสมเหตุสมผลกับคุณภาพนะครับ